ขณะนี้กลุ่มคนที่เข้าร่วมกิจกรรมพอกันทีหยุดการชุมนุมที่สร้างเงื่อนไขไปสู่ความรุนแรงได้รวมตัวกันจุดเทียนเพื่อแสดงพลังให้ยุติการชุมนุมบริเวณลานด้านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครแล้วนะคะติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากคุณชยากร กำโชคผู้สื่อข่าว Voice ที วี ค่ะคุณชยากรเชิญค่ะ
ครับคุณพัศวีกลับมาชมบรรยากาศการชุมนุมกิจกรรมพอกันทีหยุดการสร้างความหยุดการสร้างเงื่อนไขที่นำไปสู่ความรุนแรงนะครับซึ่งขณะนี้บรรยากาศหน้าลานหน้าหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับกลุ่มผู้ร่วมกิจกรรมได้ยืนเรียงกันพร้อมเพรียงครับเป็นรูปสัญลักษณ์ของสันติภาพครับ นี่นะครับก็คือบรรยากาศสดหน้าลานหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสี่แยกประทุมวันครับสิ่งที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ขณะนี้ก็คือสัญลักษณ์สันติภาพนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Nuclear Disarmament เกิดขึ้นตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเริ่มต้นจากการต่อต้านสงครามและก็การเคลื่อนไหวเพื่อปลดอาวุธนิวเคลียร์ในประเทศอังกฤษครับต่อมาสัญลักษณ์ที่เห็นขณะนี้นะครับก็กลายเป็นเครื่องหมายในการสร้างสันติภาพที่แพร่หลายไปทั่วโลกครับ ซึ่งนายเจอรัลโฮมทัมผู้ออกแบบเครื่องหมายก็เป็นหนึ่งในศิลปินที่เคลื่อนไหวต่อต้านสงครามมาโดยตลอดนะครับโดยให้เหตุผลว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สามารถจดจำได้ง่ายกว่าข้อความแล้วก็วงกลมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะครับซึ่งขณะนี้อาจจะจางไปแล้วบ้างเนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมได้ดับเทียนของตัวเองไปนะครับวงกลมหมายถึงโลกของเรานั่นเองครับผมได้พูดคุยกับผู้ประสานงานกิจกรรมนะครับถึงการใช้เทียนเป็นการเรียกร้องสันติภาพครั้งนี้นะครับจากการชุมนุมที่ใช้ความรุนแรง ผู้ประสานงานก็บอกผมนะครับว่าเป็นการไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์รุนแรงทางการเมืองทุกทางทางการเมืองทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจผู้ชุมนุมหรือว่าผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆครับและแสงสว่างจากเทียนที่คุณผู้ชมเห็นขณะนี้นะครับก็สามารถส่องสว่างไปยังจิตใจที่มืดบอดจากอคติและความเห็นต่างทางการเมืองครับ รวมถึงเป็นการจุดเทียนร่วมกันระหว่างเพื่อนพี่น้องผู้คนที่ปรารถนาจะแสดงความคิดเห็นที่อยู่บนพื้นฐานของความสันติภาพ นั่นเองครับ และขณะนี้นะครับภาพการประท้วงโดยสงบสันติอหิงสาที่แท้จริงนะครับก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมแล้วนะครับ ผ่านการรวมตัวกันของกลุ่มบุคคลที่รวมกันผ่านสื่อสังคมออนไลน์ต่อต้านการชุมนุมที่สร้างเงื่อนไขไปสู่ความรุนแรงครับ ค่ำคืนนี้ที่ลานหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานครเขตปทุมวันนะครับก็เต็มไปด้วยผู้ชุมนุมที่ต้องการแสดงออกผ่านการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ครับที่ต้องการหยุดความรุนแรงจากการชุมนุมครับ และขณะนี้นะครับผู้ที่เดินผ่านไปผ่านมาบริเวณทางเชื่อมรถไฟฟ้าและศูนย์การค้าย่านปทุมวันนะครับก็ได้รวมตัวกันมองกิจกรรมนี้นะครับและกิจกรรมก็จะดำเนินต่อไปถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครับโดยต่อจากนี้จะเป็นการตะโกนคำว่าพอกันทีเพื่อเรียกร้องเชิงสัญลักษณ์ไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมต่อต้านรัฐบาลที่มีแนวโน้มจะสร้างความรุนแรงจากการชุมนุมครับคุณพัศวีครับ
ค่ะขอบคุณคุณชยากร กำโชคนะคะ